เป็นผู้หญิงที่สูงและหุ่นดีมาก ซึ่งผมก็นึกถึงใครไม่ได้นอกจากเปิ้ลพิมพ์ไทยนะครับ ที่จะเอามาพูดถึงเอ่อเกี่ยวกับการดูแลการปั้นหุ่น
ทำให้ตัวเองก็คืออย่าอดแล้วก็กินของที่มีประโยชน์แล้วก็กินในปริมาณที่น้อยๆแบบพอดีพอดีพออะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็ให้ให้ใช้ท่าที่มันแบบที่มันไปดูใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสอนท่าที่แบบเออทำให้กล้ามหน้าท้องขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่
แล้วเดี๋ยวนี้ออกกำออกกำลังกายเนี่ยสัปดาห์หนึ่งเนี่ยกี่ครั้ง
สัปดาห์หนึ่งต้องทำให้ได้อย่างน้อยสี่วัน
อ๋อเคยเคยออกกำลังกายหนักสุดสัปดาห์หนึ่งกี่วัน
ทุกวันเลย
โอ
เจ็ด้ วันก็ตอนที่เป็นนักกีฬานั่นแหละเขาเรียกออกกำลังกายได้บ้างนักกีฬา
เอ้ยได้เป็นนักกีฬา
แบบตอน ใช่ไหมอ๋อได้ก็ก็ตอนช่วงนั้นเลยที่แบบว่าต้องฝึกเขาเรียกอะไรอะต้องไปแข่งแล้วก็ต้องซ้อมก็คือซ้อมแบบทุกวันตอนนั้นก็คือจากสะห้าสิบสามอะน่าจะลดลงมาเหลือห้าสิบถึงสี่สิบเก้ากิโลได้อะ